ไม่ไม่ดังนะคะ อาขอต้อนรับแม่นายก่อนนะคะ ทุกท่านทุกท่านนะคะ ขอเข้าสู่นะคะ ใจขังเจ้า Fin Meeting จ้า ไม่ยังไม่มานะคะ
ไม่มาหรือยังคะไม่ยังไม่มานะคะ
แต่ไม่เป็นอ่ะมาแล้วค่ะ ยังไม่
ยังนะคะ
ยังไม่มานะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะตายแล้ว เดี๋ยวขอต้อนรับ
อ๋อไม่ยังไม่มาเพราะว่าไม่ได้เปิดเองค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้เปิ ด โอเคไม่เป็นไร
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ งั้นเอาใหม่ห้าสี่สามสวัสดีนะ
ได้เลย
ห้าสี่สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้ว เรียกได้ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
น่ารักมากๆเลยขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดจากแม่นายด้านหน้าด้วยนะคะ
ขอเสียงแม่นายหน่อย เออ
ทุกคนคือแม่นายแล้วก็
ใช่
ท่านขุนท่านหลวงในวันนี้นะคะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านที่ตอนนี้รับชมผ่านทางไลฟ์นะคะไม่ว่าจะเป็น
อื ม อ่ะฮะ
TikTok Facebook ของ CH3 THAILAND นะคะต้อนรับกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่งานใจขังเจ้า
ใช่
Fan Meeting
Fin Meeting ด้วยค่ะคุณนา
อ๋อพูดผิดแล้ว
ใจขังเจ้า
เอาใหม่
Fin Meeting ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมาฟินกันนะคะ
อืม
กับนักแสดงจากละครเรื่องใจขังเจ้าเขาเรียกว่าวันนี้รวบรวมมาหมดไม่ว่าจะเป็นสายคลั่งรักสายโหดสายรุกนะคะที่จะมาพูดคุยแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
โอ้เขาเรียกด้วยว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็คัดเลือกกันมาอย่างแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ค่ะ
ให้ตอบคำถามมานะคะ
โชคดีมากจริงๆที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้นะคะเรียกว่าจะได้ใกล้ชิดกับนักแสดงของเราแบบโอ้โหแบบเห็นหน้ากันแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่โชค
โอ้ อืม
ดี
face to face เลย
ใช่
งั้นเราอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งงงงงงง
ทำอะไรอะคะ ทำทำอะไรทำอะไรคะ
ก็ไล่มนต์ค่ะ
ร่ายมนต์
ไล่มนต์เรียกเขา
เหมือนในละครใช่ไหมคะจะให้คุณฟิล์มร่ายคนเดียวมันไม่ได้ค่ะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนที่อยู่ณตรงนี้นะคะแล้วก็ที่ชมอยู่ที่ทางบ้านมาร่ายมนต์พร้อมกันนะคะอ่ะ
อืม มันเหงา ได้ค่ะ
ทำท่าเลยค่ะทำท่าแบบนี้นี
ทำท่าแบบนี้นะคะ
่ ทำได้ไหมคะ
ทำได้ไหมคะมันอาจจะยากนิดนึง
หุบ หุบนิ้วชี้กับนิ้วก้อยลงไปนี่แม่นายเก่งมากค่ะแม่นาย
อ่า แม่นายเก่งมากนะคะ
แม่นายเก่งมากค่ะ
ใครยังทำไม่ได้สอนเพื่อนข้างๆด้วยนะคะ
นี่นี่คือท่าร่ายมนต์นะคะเพื่อที่จะร่ายมนต์ให้นักแสดงของเราออกมานะคะตอนนี้นักเรียนเจียวจ้าวมากเลยค่ะ
อ่า เชียวจ้าวมากนะคะ
ได้ไหมคะอ่าทำท่าได้แล้วใช่ไหมคะ
โอเค
ทำท่าได้อย่างเดียวนักแสดงไม่ออกมาค่ะแต่ทุกคนต้องร่ายมนต์ต้องมีคาถาด้วยเดี๋ยวจะให้ทุกคนที่อยู่ณที่นี้และที่อยู่ทางบ้านมาร่ายมนต์พร้อมดิฉันนะคะ
ค่ะ
อ่า
ตะคริวกินแล้ว
แป๊บหนึ่งแม่นาย
อย่าเพิ่งนะคะแม่นายแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวร่ายมนต์พร้อมกันนะคะ
โอเค
พูดตามดิฉันนะคะพระพุทธปกปัก
พระพุทธปกปัก
พระธ รักษา ขอประตูแห่งความหรรษา จงเปิดให้แก่พวกข้า ณ บัดนี้เพียง เพียง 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 ว้าว ณเดชน์ คูกิมิยะ และพายรินรดา เจ้าตัวอุ่นของเขานะคะ
ตามมาด้วยเจ้าตัวป่วนแห่งเมืองอโยธยา มัลติเวิร์ส แม่หญิงพิมวิไล แพร์ พิชชาภา หมื่นวรชัย บอล กัมมัญ และหลวงบวรทัศน์ เดี่ยว สุริยนต์ค่ะ
เชิญพันแสงและแม่หญิงชวาลาเลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตเลยค่ะ พันแสงทางนี้นะคะแม่หญิงค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ เจ้าตัวป่วน
ในทุกค่ำคืน
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
เงาพระจันทร์ส่องสะท้
พี่พี่เดี่ยวทางนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คุณบอลทางนี้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คุณเดี่ยวทางนี้ค่ะ คุณบอลทางนี้ค่ะ หยอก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 และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับณเดชน์ คูกิมิยะ พาย รินรดา แพร์ พิชชาภา บอล กัมมัญ และเดี่ยว สุริยนต์